มาเ้ยพอเลื่อนมาจากคุณละวันวักได้ไปแล้วเอ้าคุณพอมาอย่างไรโอ้ยพอมาโมนีวันนี้พอได้ยินเสียงอาจารย์สมบัติมีสือเสียงดังเบนบบแมนครับคนเปิดคอยดังคอยเปิดเที่ยงดังแหงมันโมเมนต์ยงซ่นหมายถึงว่าซสือเสียงต้องดังเบนบบแมนครับมือนี่พอมาโมนี้พออยากจะฟังเสียงหนึ่งลูกอีพออยากจะฟังเสียงยังครับอีพออยากฟังเสียงหมามันเขาในบ่ได้สบายมากช่วยฟังคำหมาเขาทำารครับ เก่งมากดีดีดีโอ้พอฟังแล้วอิ่มอกอิ่มใจเว้ยมาไกลกระไรเอาละพอยังบอท่านของใจด้วยบัดนี้พออยากฟังเสียงหนึ่งอิ่พอจะย่าฟังเสียงยังบ่องหันแมนหมาธรรมดาแมนบอแมนครับผมบัดนี้อิ่พออยากฟังเสียงยังพออยากฟังต่อไปก็คือเสียงหนึ่งเสียงยังอ่ะเสียงไก่กระตากได้บอสมบัติสบายมากช่วงนี้ฟังกับไก่กระตากครับ มันสิมีไก, and and ก <c oughs> ่แม่กับมีไก่ผูกกับมีช่วงนี้ฟังไก่แม่ห้องครับไก่แม่สิแตกต่างกันทุกเสียงไก่กับผูกครับคือไก่ผูกเสียงใหญ่ไก่แม่เสียงน้อยครับเวลาเป็นไข่กับกระตากับนี่อันนี้ไก่แม่ห้องบันท้ไก่ผูกห้อง ดีปันเสียเอาละยกต่อไปพอฟังแล้วโอ้อี่มกิมใจพอจะฟังเสียงหนึ่งนะอีพออย่าฟังเสียงฟังหันลูกเค็ดเสียงไกลแมน่อแมนครับผมบัที่นี่พออย่าฟังเสียงหยังอยฟังเสียงกบไม่ฟ้า่นนะนะอีพอผมทาเนยเออนกบไม่ฟ้าแบบ่างครับคำว่ากบไม่ฟ้าเนี่ยบานพอนี่มีสร้างใหม่ตั้งหลายสางเด้บานหลวงพี่บอมีคือกันมีคือกันเต็มมันค้อละบานเนีอันนั้นเป็นบานเอียนอันนี้บานตอนเนีบยวันที่นี่พอเสียเสียงหนึ่งคือจังสิพออยฟังเสียงกไฟ้านนะ ไครับคือมันจะมีอันหนึ่งแป้นหนึ่งใส่บ่เข่าอันหนึ่งใส่เข่าได้อันแล้วพ่อจะฟังเฮียงพ่อจะฟังกันใส่บ่เข่าได้บ่ได้ก็จะมีฟังกับกดใส่บ่เข่าครับสังเกตเบ้างกบกบใส่บ่เข่าครับแป้นกลยที่แป้นแทนบ่คคลสะอาดนไลยครับสังเกตเบ้างเสียบปั๊ก นี่ว่าเขาหลอกมาไลยวันที่นี่เสียงเขาได้ครับตามท้องที่เสียงเขาไม่ก็ไม่ไมาจากไสายจากบ้านไทยเหมือนล,ลงเรือเหมือนหรืเส้งเกลดเบื่อนครับไม่องเขาครับเปลี่ยนทัศน์สกับถูกลอยเมี้ครับเสียบปลั๊กยอมแน่เ่ายอมแน่ครับ เก่งมากเอาละหยกสุดท uh ้ายวังหันพอฟังเสียงหนึ่งเขาเสียงกบไฟฟ้าดโอ้มวนมวนมวนดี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 ปันเสียเอาละหยกสุดทยหยกสีซ้ำฟังเสียงหนึ่งนะลูกอีบ่อยฟังเสียงพ่อจะฟังเสียงหมากัดกันซีโตถือควันได้ป่ะสมหวังสบายมากครับพวงนี้ฟังครับหมากัดกันซีโตถือควันตามธรรมดาหมาที่โต มีการห้องเขาครับมาห้องเขาเสังเกตบ้างนะครับอันนึงเนี้ยกินมันสีมีปันขวบปันเดียวแต่มาซีตัวครับหยัดปันขวบกันสังเกตบ้างครับเสียงแบบนี้ครับ <t>